มาค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันราศีไหนมีโชคนะคะ มีโอกาสรวยนะคะ โอเคค่ะ เลขมงคลค่ะ
ขอให้ทุกคนโชคดี ขอให้งวดนี้รวย ให้โชคหนุนบุญช่วย ขอให้รวยกันทุกคน ขอให้รวยกันทุกคน
ก็ขอให้สวรรค์ประทานพรทุกคนนะคะ อันนี้เป็นสร้อยข้อมือมงคลนะคะ เสริมดวงนะตามวันเดือนปีเกิดนะคะ สามารถสั่งทำกับอาจารย์ได้โดยตรงเลยนะ